แกไปติดหนี้ใครเขาอีก
ฉันผิดเองแหละ ผิดที่เลือกผัวแบบพี่ไงล่ะ
นาหลิว แกช่วยฉันหน่อยนะ
เขาเอาถึงตายเลย
สิ้นเดือนเงินเดือนฉันออกเนี่ย ฉันรีบคืนแกเลยนะ
แกจะคืนฉัน ฉันก็โอเคแล้ว อ้าวดา เลิกงานแล้วไม่กลับบ้านอีกเหรอ
ยังอ่ะ ฉันยังไม่อยากกลับตอนนี้
โอเค งั้นฉันกลับก่อนแล้วกัน
อืม เออเดี๋ยวก่อนสิหลิว นั่งลงก่อนสิ ถ้าแกเห็นผู้ชายชุดดำอยู่หน้าออฟฟิศอ่ะ แกช่วยบอกฉันหน่อยได้ไหม
ทำไมเหรอ แล้วทำไมแกต้องทำท่ากลัวเขาขนาดนั้นน่ะ
ก็ไอ้พวกเจ้าหนี้หมวกกันน็อกดำนะสิ ฉันติดหนี้พวกมันเราไม่มีเงินไปจ่ายอ่ะ
ใครโทรมาอีกแล้ววะ
เฮ้ย เมียแกอะติดหนี้เจ้านายฉันอยู่นะ ถ้าไม่จ่ายอ่ะเจอดีแน่
มันยืมแกเอง ก็ให้มันไปคืนสิ ฉันไม่มีเงินเว้ย
ไม่มีงั้นเหรอ ไม่อย่างนั้นอ่ะ ฉันจะเข้าไปเอาของแกมาใช้หนี้แทน
เฮ้ย ไม่ได้นะเว้ย ถ้าแกมายึดข้าวของของฉัน ฉันโทรแจ้งความแน่
ถ้าแจ้งความอ่ะ เจอดีแน่ แต่ถ้าพรุ่งนี้ไม่มีจ่ายนะ เตรียมตัวไว้ให้ดีเลย
เฮ้ยนักหนาววะ
นี่ พี่กินเหล้าอีกแล้วเหรอ
มานี่เลยอีนางตัวดี แกไปติดหนี้ใครเขาอีก
โอ๊ย ฉันเจ็บนะ
แกไปยืมเงินคนอื่นทำไม รู้ไหม ฉันอะอายชาวบ้านเขา
ก็ฉันต้องหาเงินคนเดียวอะแถมยังค่าใช้จ่ายที่บ้านอีก วันๆพี่ทำอะไรบ้างอะกินแต่เหล้าเนี่ย
ว่าแต่ฉันกินแต่เหล้า แกเองก็เหมือนกันนั่นแหละ วันๆกินแต่ของแพงๆ ใช้แต่ของดีๆอ่ะ
เออ ฉันผิดเองแหละ ผิดที่เลือกผัวแบบพี่ไงล่ะแล้วไอ้เหล้าเนี่ย กินให้มันตายไปเลยนะ ไม่ตายก็ไม่ต้องเลิกกิน
แล้วแกเอาไงดีอ่ะ ฉันได้ข่าวมานะ ว่าถ้าเราไม่มีเงินจ่ายแล้วก็เขาเอาถึงตายเลย
ก็นั่นไง ฉันถึงต้องมานั่งหลบอยู่แบบนี้อ่ะ
แล้วแกติดหนี้เขาเท่าไหร่อ่ะ
ก็ไม่มากมายอะไรหรอกแก เงินต้นก็ห้าพัน แล้วดอกก็อีกสามพันเองอ่ะ
โหแปดพันเลยนะแก ไม่เยอะเหรอ
นาหลิว แกช่วยฉันหน่อยนะ นะ
ดา จริงๆอ่ะ ฉันก็อยากช่วยแกอยู่นะ แต่ว่าภาระฉันเยอะอ่ะไหนจะลูกไหนจะพ่อแม่ที่บ้านอีก
หลิว ถ้าแกไม่ช่วยฉันแล้วก็ฉันต้องแย่แน่ๆเลยอ่ะ ฉันไม่รู้ว่าจะไปพึ่งใครแล้วจริงๆ ฉันจนปัญญาแล้วอ่ะ
ถ้าฉันช่วยแกไปแล้วอ่ะ แกจะคืนฉันเมื่อไหร่
สิ้นเดือนแก สิ้นเดือนเงินเดือนฉันออกเนี่ย ฉันรีบคืนแกเลยนะ หรือว่าแกจะทำสัญญาอะไรไปก็ได้นะ
ไม่เป็นไรหรอก แค่แกสัญญากับฉันว่า แกจะคืนฉัน ฉันก็โอเคแล้ว
ขอบใจมากเลยนะแก งั้นแกรีบโอนให้ฉันหน่อยสิ นะ
เอาได้ โอนไปแล้วนะ
ขอบใจมากเลยนะแก อุ๊ย เงินเข้าพอดีเลยอะขอบใจนะ เออ นี่หลิว แกจะคิดดอกเบี้ยกับฉันก็ได้นะ
ฉันบอกแล้วไงว่าไม่ต้อง แต่ว่าแกต้องคืนเงินนี้ให้ฉันสิ้นเดือนนะ เพราะว่าฉันอะจะเอาเงินเนี้ยไปจ่ายค่าเทอมลูก
ขอบใจมากเลยนะแก เดี๋ยวถ้าเงินเดือนออกเนี่ย ฉันจะรีบโอนให้เลยนะ นี่พี่ พี่กินข้าวหรือยังอ่ะ ไป ไปกินข้าวกันเถอะ
แกเอาเงินที่ไหนมาซื้อของเนี่ย แล้วหนี้ที่แกยืมมาใช้หมดแล้วเหรอ
พี่ไม่ต้องห่วงหรอกนะระดับฉันแล้ว ฉันจัดการเรียบร้อย
ก็ดี ฉันขี้เกียจเป็นขี้ป่าชาวบ้านเขาอะตอนฉันไปซื้อเหล้านะ มองฉันอยู่นั่นแหละ เหมือนกับฉันอะไปติดหนี้พวกมัน
เออนะไป ไปกินข้าวได้แล้ว รีบตามฉันมาล่ะ
เออ เตรียมเสร็จอะแล้วเรียกฉันละกัน
อ้าวดา แกเพิ่งเข้างานเองนะ แกจะออกไปไหนเหรอ
ยุ่งอะไรด้วยเนี่ย ฉันสั่งแก๊ปมา ฉันไปเอาของก่อนนะ
โหดา สั่งอะไรมาเยอะแยะเนี่ย
ก็นิดหน่อยอ่ะ พอดีว่าช่วงนี้เนี่ย อยากกินอะไรแพงๆหน่อย ประจำเดือนใกล้มา เห็นอะไรนิดอะไรหน่อย ก็เลยอยากกินไปหมด
ฉันก็เหมือนกัน แต่นี่มันช่วงปลายเดือน ฉันต้องใช้เงินประหยัดประหยัดหน่อยอะ
ฉันเข้าใจแกนะ งั้นแกก็อดทนหน่อยละกันนะ เนี่ย อีกไม่กี่วันก็จะสิ้นเดือนแล้วอะ
เป็นลูกหนี้กินดีกว่าเจ้าหนี้กินดีอยู่ดีสิวินี่ก็สิบโมงกว่าแล้วอะดาเขายังไม่มาทำงานอีกเหรอ
แกมีอะไรหรือเปล่าหลิว เออหลิว เงินเดือนออกแล้วนี่
เออวิดาเขาคงไม่มาทำงานสินะ
ใช่ เห็นลายยาวเป็นอาทิตย์เลยนะ
อะไรนะลาไปอาทิตย์งั้นเหรอ
งั้นเดี๋ยวฉันขอตัวไปส่งงานก่อนนะ เดี๋ยวโดนเจ้านายดุเอา
อืมอย่าบอกนะว่ามันคิดหนีหนี้ดาดาดาอยู่ไหมอะ
มีอะไร มาเสียงดังโวยวายหน้าบ้านคนทำไม
เอ่อคือดาอยู่ไหมคะ
ไม่อยู่ไปตลาด
ฉันเป็นเพื่อนกับดานะคะฉันมีเรื่องจะคุยกับดานิดหน่อย
งั้นก็นั่งรอแถวนี้แล้วกัน เดี๋ยวก็มาแล้วแหละ
ค่ะดา เธอไปไหนมาน่ะ
มาแล้วก็รีบไปทำกับข้าวเลยละฉันหิว แล้วนี่เพื่อนเธอมาทำอะไรอีก อย่าบอกนะ ว่าไปติดเงินเขาอีกอะ
ไม่ใช่แบบนั้นนะพี่
ไม่ใช่แบบนั้น และแบบไหนละดา เธอตั้งใจปิดเครื่องเพื่อหลบหน้าฉัน
นี่หลิวแกเงียบก่อนได้ไหม
อะไรนะ นี่เธอไปติดหนี้เขาอีกแล้วเหรอ
เงินแค่ไม่กี่ร้อยเองอะพี่ยืมเงินมันมาซื้อข้าววันนั้นไง
แค่เงินไม่กี่ร้อยต้องมาทวงถึงที่บ้านให้ชาวบ้านเขารู้เลยหรือไง
นี่คุณคะ เงินไม่กี่ร้อยแค่เหรอคะเมียของคุณเนี่ย ยืมเงินฉันไปแปดพัน ถ้าไม่ทวงก็บ้าแล้วค่ะ
สรุปมันกี่บาทกันแน่
ก็แค่ไม่กี่ร้อยเองอะทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่ไปได้
ดาตอนเธอยืมฉันอะเธอพูดจาดีกว่านี้นะฉันสงสารฉันก็เลยให้ยืม แต่ไม่คิดเลยนะว่าให้ยืมแล้วอะจะเป็นนิสัยแบบเนี้ย
เฮ้ยแค่เงินไม่กี่ร้อยอะจะเสียงดังโวยวายให้คนทั้งหมู่บ้านเนี่ยรู้หมดเลยหรือไง รำคาญเว้ย
นี่ หยุดเดี๋ยวนี้นะ ไม่งั้นอะ ฉันจะแจ้งความจับคุณ
ดา รีบบอกเพื่อนเธอกลับไปได้ละฉันหิวข้าว
ได้เลยพี่
ฉันบอกเลยนะฉันจะเอาเรื่องเนี้ยให้ถึงที่สุด ยืมเงินแล้วไม่คืนแถมไม่พอคิดทำร้ายร่างกายฉันอีก
แกเป็นคนสร้างเรื่องนี้มาทั้งหมด ช่วยแกไม่ได้หรอกเว้ย นี่ออกไปจากบ้านฉันได้ละไปสิ ฉันบอกว่าให้ไปไงไปโอ๊ยโอ๊ย
สวัสดีครับ ขออนุญาตด้วยนะครับ
ตำรวจ
นี่ มาทำอะไรอ่ะ ฉัน ไม่ได้ทำอะไรผิดนะ
เดี๋ยวขอเชิญพวกคุณสองคนไปที่โรงพักด้วยนะครับ ข้อหาทำร้ายร่างกาย และติดหนี้ไม่ยอมจ่าย
มาจับกันลอยๆแบบไม่มีหลักฐานอ่ะไม่ได้นะเว้ย
ใช่ไหนล่ะหลักฐานมีหรือเปล่า
ก็นี่ไงหลักฐานเป็นสลิปเงินโอนที่ฉันโอนให้เธอ และคลิปวิดีโอ ที่สามีของเธอจะทำร้ายร่างกายฉัน
เชิญพวกคุณสองคนด้วยครับ
ฉันเข็ดแล้วล่ะต่อไป ฉันจะไม่ให้ใครยืมเงินง่ายๆแบบนี้